สวัสดีค่ะ
มาม่าโอเพิ่งได้เกมใหม่มาค่ะ เราจะมาเล่นกันนะคะ เกมอะไรคะน้องเซญ่า
เกมแคะขี้มูกค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ
ไอ้ ป๊าป๊าเล่นยังไงคะเกมนี้
ผัดกันแคะขี้มูกนะคะใคร
ถ้าคนนั้นทำเด้งคนนั้นจะโดนว่าหน้า นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่
เอ้ยโชว์เพื่อนหน่อย
โอ้อันนี้เป็นขี้มูกนะคะ
โคตร เฮ้ยไง
ว้าย มันมีแต่คอเหรอเซญ่าดึงคอหลุดอะลูก นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย ขี้มูก
อันนี้คือสมองของเขา
มีลูกเต๋าด้วยนะคะอันนี้มีลูกเต๋าข้างในจะมีเป็นสลักไว้นะแล้วเขาก็ให้เกี่ยวขี้มูกอันหนึ่งเอาไว้ข้างในถ้าเกิดเราดึงโดนขี้มูกนั้นสมองก็จะเด้งออกมานะคะนี่นะคะเกี่ยวอย่างนี้
แล้วก็เอา
แล้วก็วางไว้ ถ้าสมมุติว่าเราแคะขี้มูกเขาใช่ไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าโดนอันที่เราเกี่ยวไว้สมองก็จะหลุดออกมานะโอเคเราใส่ลงไปแล้วนะ จะขี้มูกนะ
สมองออกแล้วค่ะ
ลูกเต๋าก็จะมีตัวเลขเนาะแล้วก็มีอันนี้ค่ะอันนี้จะเป็นกากบาทกากบาทคือไม่ต้องหยิบขี้มูกนะคะลูกศรอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนเทิร์นนะคะกติกาคือถ้าใครทำสมอง
หลุดออกมาต้องโดนวาดหน้า
ใครเป็นคนวาดคะ
หนู
ยิงฉุบ
ชุบ
อ้ายฝ่ายตรงข้ามได้อันนี้ อ้าวทำไมออกมาสองเส้นได้เหรอ
ไม่ค่ะ ตาป๊าป๊า ไม่ต้อง
หนึ่งเส้น
หนึ่ง เราเสิร์ฟถึงที่นะฮะ
อ้าวไม่โดน สอง อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เจ๊จะวาดรูปอะไรคะ
รันบาเป็นดาวอังคารแล้วก็ดาวอังคารอีกดวงหนึ่งเป็นดวงอาทิตย์ออกมาแล้วมีก้อนเมฆ
มีคนเองด้วยอ่ะ
พอแล้วค่ะจะเต็มหน้าป๊าป๊าแล้วลูก
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไหนป๊าป๊าหาได้ดูซิ สวยงาม
มาหนูขอให้
เยี่ยมมากเลยค่ะเซย่า
อาเซียให้แบบนะ อันหนึ่ง
ทำไมมันแพลมออกมาล่ะ
ไม่เอาอันนี้เหรอ
ไม่เอาอ่ะ มันอันใหญ่อะ นี่ได้
ยิงเลย
อุ้ย
โอ้ยไม้มันหมดแล้วอ่ะ
ได้เหรอ
มันเหลืออันสุดท้าย มันเหลืออันสุดท้าย
วาดเลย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 วาดต่อ แต่ย่าวาดอะไรอะคะ
วาดยาค่ะ ยาไฟ
อย่ามาแล้ว มาโดนรังแก
สำหรับวันนี้นะคะป๊าป๊าแพ้ถึง2เกมป๊าป๊าสรุปแล้วเป็นผู้แพ้มาม่าชนะเย้ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
กดไลค์
กด
แชร์
กด Subscribe นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ